คุณผู้ชมคะเราคุยต่อจากช่วงแรก Big Story แต่ว่าในช่วงลึกแต่ไม่ลับนี้นะคะพี่โอจะมาเจาะลึกถึงมาตรการของแบงก์ชาติที่ออกมาจริงๆแล้วประกาศอย่างเป็นทางการก็คือเมื่อวันศุกร์
ครับ
แต่มีแย้มออกมาตั้งแต่วันพฤหัสบดีช่วงเย็นๆค่ำๆทีนี้มาดูค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือสถาบันการเงินเหล่านี้มันอาจจะทำให้เป็นวงจรที่จะทำให้คนที่มีความเสี่ยงสูงอาจจะกู้ยากมากยิ่งขึ้นค่ะพี่โอ
ครับมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ต้องบอกว่าเป็นมาตรการที่ช็อกตลาดในขณะนี้มีอยู่2เรื่อง เรื่องแรกที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่คือคำสั่งธนาคารแห่งประเทศไทย ห้ามแบงก์จ่ายเงินปันผล และห้ามแบงก์รับซื้อหุ้นคืนเพื่อพยุงราคาหุ้นที่อันอาจจะ ตกต่ำลงจากภาวะเศรษฐกิจครับสองเรื่องเกี่ยวพันกันจนสร้างความตกตะลึงและสะท้อนถึงราคาหุ้น ของสถาบันการเงินที่เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่แต่มีอีกมาตรการหนึ่งครับเป็นมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยที่สั่งตรงลงไปถึงสถาบันการเงินที่ปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้ารายย่อย
ค่ะ
เป็นสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อเงินสดลดช่วยได้สินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อ ส่วนบุคคลหรือเรียกกันว่า personal loan ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดก๊อกไปช่วยเหลือ คนระดับรากหญ้าที่ไร้รากและต้องการเงินกู้แต่เงินกู้เหล่านั้นปล่อยให้มีการคิดดอกเบี้ยในอัตราที่สูง คำสั่งล่าสุดให้ลดดอกเบี้ยลงมาเฉลี่ย 2-4%
ค่ะ
เยอะทีเดียว นะครับและพอผลของคำสั่งนั้นออกมาบรรดาธุรกิจสถาบันการเงิน นั่นคือบรรดานอนแบงก์และธุรกิจบัตรเครดิตร้องระงม บอกไงครับบอกว่า ถ้าให้ลดดอกเบี้ยจะเลิกให้กู้กลุ่มที่สุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่มเปราะบาง
คือในเนื้อหาที่ฐานเศรษฐกิจนำมาเนี่ยนะคะก็คือเป็นการสัมภาษณ์นะผู้ประกอบการที่เป็นนอนแบงก์อะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงบัตรเครดิตแต่พี่โอก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากเสี่ยงสูงเนี่ยก็คือว่ากลุ่มคนพวกนี้ต้องการเงินไม่มีหลักประกันแต่ว่าเสี่ยงสูง
ครับ
เขาอาจจะไม่ปล่อยเพราะว่ามีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการผลักดันให้กลุ่มคนเหล่านี้ไปกู้นอกระบบมากขึ้น
เห็นไหมครับผลข้างเคียงของมาตรการ กำลังออกฤทธิ์ออกเดชกันในหมู่ของธุรกิจสินเชื่อเงินสดสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อ Personal Loan และคนกลุ่มคนเหล่านี้มีมากน้อยแค่ไหนมาดูครับ ธุรกิจบัตรเครดิตมีคำสั่งให้ลดเหลือจากเดิมคิด 18% เหลือ
16% ต่อปีค่ะ
ส่วน term loan หมายถึงค่อยๆผ่อนให้เหลือ
12% ต่อปี
ใครที่กดเงินสด
บัตร จาก 28 เหลือ 26% ต่อปีค่ะ
เฉลี่ยคือ 2% ครับ สถานสิครับธุรกิจบัตรเครดิตธุรกิจเงินสด เป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่าเป็นที่พึ่งของคนยามยากอยู่
ใช่ค่ะมาดูสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับ
ธนาคารพาณิชย์เขาให้ลดดอกเบี้ยจาก 28% เหลือ 25% ต่อปี
โอ้โหแล้วถ้านอนแบงค์เรียกว่าแบงค์รัฐล่ะ
จาก 28 เหลือ 22% ต่อปีพี่โอ
<laughs> ลดพรวดเดียว 6% มันก็แย่สิพี่น้องนะมองในแง่ของผู้ประกอบการต้นทุนผมสูงเพราะนั้นผมคัดเลือกเข้มข้นใครที่จะปล่อยกู้ได้ที่อยู่ประเภทเส้นแบ่งระหว่างยาแดงฝ่าแปดผมไม่ให้กู้อีกต่อไปเพราะดอกเบี้ยที่ผมรับลดลงมาดูสินเชื่อจำนำทะเบียนรถครับ
สินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะคะก็ลดดอกเบี้ยจาก 28% เหลือ 24% ต่อปีค่ะยังมีสินเชื่อเช่าซื้อลดดอกเบี้ย 1% จากสัญญาเดิม
ครับ
สัญญาเดิมคุณเท่าไหร่เนี่ยเขาจะให้ลด 1% สินเชื่อบ้านค่ะปรากฏว่าจากก่อนหน้านี้นะคะที่มีบอกว่าถ้าหากเป็นบัญชีที่ไม่เกิน3ล้านสามารถที่จะเข้ามาตรการได้แต่ว่าตอนนี้เปิดกว้างหมดแล้ว
ครับ
พักจ่ายเงินต้น3เดือนปรับโครงสร้างหนี้เพื่อลดค่างวดแล้วก็ขยายเวลาชำระหนี้ด้วยค่ะ
มาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ประกาศออกไปทั้งหมด เราสรุปให้เห็นแบบนี้ครับ
บัตรเครดิต 18% เหลือ 16% สินเชื่อส่วนบุคคลที่มีวงเงินหมุนเวียน 28 เหลือ 25 สินเชื่อส่วนบุคคลผ่อนชำระเป็นงวด
ครับ
28 เหลือ 25 สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ 28 เหลือ 24 ค่ะ
เป้าหมายคือเพื่อให้ลูกค้าที่ใช้บริการอยู่แล้วไม่เป็นหนี้เสียและให้มีผลนับตั้งแต่วันที่1 สิงหาจนถึงธันวาคมเป็นต้นไปเขาเรียกเป็นมาตรการเฟส 2ครับ เฟสแรกก่อนหน้านี้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ขอความร่วมมือสถาบันการเงินยืดหนี้พักหนี้ลูกหนี้ไปเป็นเวลา6 เดือนแล้ว
ถูกต้องค่ะ
แต่มันบอกว่าไม่พอครับ เพราะถ้าหยุดมาตรการเมื่อใด ไอ้คนที่ยืดหนี้ไปแล้ว ตอนนี้รายได้ก็ลดน้อยถอยลง ขีดความสามารถในการชำระหนี้ก็ลดลง วงเงินที่เป็นหนี้อยู่เดิมก็มีเท่าเดิม และเขาจะทำยังไงครับ ก็เขาก็เป็นหนี้เสียสิครับและถ้าเป็นหนี้เสียจะเป็นยังไงครับมันก็จะกินทุนไอ้ธุรกิจนอนแบงก์ธุรกิจแบงก์ หนี้เสียถ้ามันพอกพูนทวีเป็นเมื่อไหร่คนเหล่านี้เดี้ยงครับแล้วลูกค้าเหล่านี้มีมากมีน้อยคุณวิลาสินี
มาดูเลยค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นธุรกิจสินเชื่อรายย่อยที่มีหลักประกันแล้วก็ไม่มีหลักประกันที่ฐานเศรษฐกิจรวบรวมมาให้คุณผู้ชมนะคะทั้งหมดนะพี่โอ16 ล้านบัญชีตัวเลขกลมๆ
แปลว่า16 ล้านคน เฉลี่ย
คนหนึ่งอาจจะมีมากกว่า 1 บัญชีก็ได้แต่ว่าเฉลี่ยก็คือ60 16 ล้านบัญชี มูลค่าทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดก็คือ 560,000 ล้านบาท ส่วน non bank ค่ะ มีอยู่ 12 ล้าน7แสน7หมื่นบัญชี
มูลค่า
333,000 ล้านบาทอะพี่โอ
หลักทรัพย์หรือว่าปริมาณเงินกู้ทั้งหมดในระบบของสถาบันการเงิน ที่ปล่อยกู้ให้กับลูกค้ารายย่อย ตกประมาณร่วม 5 3 8 6 9 ทั้งหมดร่วม 9 แสนล้าน ตัวเลขผู้ที่เกี่ยวพันในธุรกิจสินเชื่อรายย่อยที่ได้รับอานิสงส์รอบนี้ 16 บวก 12 เป็น 28 29 ล้านคนเฉลี่ยครับ 29 ล้านบัญชีมากกว่าการขึ้นทะเบียนเงินรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันคนละ 5,000 ที่ 16 ล้านกว่าบัญชีเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
คนที่ได้รับผลกระทบเยอะแยะมากมาย และถ้าไม่ผ่อนให้เขามันจะเกิดอะไรขึ้นมาครับ ผมพยายามที่ไปหาข้อมูล ระบบการเงินบอกว่าปัจจุบันสินเชื่อนอนแบงก์สินเชื่อไม่มีหลักประกัน มี NPL อยู่เพียงแค่ 3-4% เราพยายามหาตัวเลขนี่คือตัวเลขของแบงก์ชาติที่ออกมา
ค่ะ
Net NPL ณสิ้นไตรมาสแค่เท่าไหร่
200,000นะคะ 234,000 ล้านบาทณธันวาคมปี 62
เห็นไหมฮะ แค่นี้เองแต่มันบอกเราบอกว่าไอ้ตัวเลขเหล่านี้มันไม่น่าจะใช่เสียแล้ว แบงก์ชาติจึงออกมาตรการพวกนี้ และการที่สถาบันการเงินคนเหล่านี้บอกว่าถ้าเข้มข้นและลดดอกเบี้ยขึงพืชขนาดนี้
ค่ะ
2-4% บางกลุ่มทะลุไป
ค่ะ ใช่
6% ฉันอยู่ไม่ได้ ฉันจะถีบคนเหล่านี้ออกไปเพราะฉันไม่ให้กู้ และคนเหล่านี้จะต้องไปหันพึ่งพาธุรกิจนอกระบบครับ ผมพามาดูธุรกิจความเป็นจริงของสินเชื่อเงินสดสินเชื่อรายย่อยที่ไม่มีหลักประกันครับ มาดูธุรกิจเหล่านี้ว่ามันเติบโตอย่างไร เมืองไทยแคปิตอล MTC ปี 61 กำไรสุทธิ
3,713 ล้านบาท
ปี 62
ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 4,237 ล้านบาท
แสดงว่าอัตราการเติบโตร่วมเท่าไหร่ดูสิครับจาก 3,700 เป็น 4,200 500 กว่าล้านนี่กำไรนะครับ มูลค่าการตลาดมาดูของธุรกิจนี้
เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ปี 61
ค่ะทั้งหมดก็คือ 13,880 ล้านบาทปี 62 เนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น
100,000
13,510 35,150 ล้านบาท
ปีเดียวทะลุขึ้นไป 32,000 กว่าล้านบาท ขนาดของธุรกิจแสดงว่าธุรกิจนี้เป็นที่พึ่งของคนในยามยากครับ มาดูอีกกลุ่มหนึ่งเป็นบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อนอกระบบปล่อยสินเชื่อเงินสดปล่อยสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันและมีความสุ่มเสี่ยงสูงและปล่อยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถครับนั่นคือบริษัทกลุ่มศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นปี 62
ปี 62 นะคะมีกำไรสุทธิทั้งหมด 3,928 ล้านบาทบวกเพิ่มขึ้นจากปี
เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
61 นะ 927 ล้านบาทและบวกเพิ่มขึ้นมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ดูรายได้ครับ
สำหรับรายได้อื่นๆนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้เอารายได้จากดอกเบี้ยก่อนพี่โอเริ่มจากรายได้จากดอกเบี้ยเนี่ยเขาอยู่ที่ปี 62 นะ 7,239 ล้านบาทบวกเพิ่มขึ้นมาจากปี 61 1,442 ล้านบาทหรือว่า 24.89% ดอกเบี้ยรายได้จากดอกเบี้ย
จากเพิ่มขึ้นมา 1,400 ล้าน
ในเทียบปีต่อปี
ใน1ปี
ใช่
บอกว่าอัตราการเพิ่มขึ้น 24% ไม่ธรรมดามาดูรายได้อื่นๆ
สำหรับรายได้อื่นๆนะคะในปี 62 อยู่ที่ 2,551 ล้านบาทบวก 468 ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้นมา 22.51%
จำนวนลูกหนี้ที่ปล่อยกู้ทั้งหมดของศรีสวัสดิ์ไม่เยอะครับ
ไม่ นี่เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นพี่โอ
36,000 ตัวเลขที่เพิ่มขึ้น พอร์ตลูกหนี้เพิ่มขึ้น 23%
ใช่หรือว่ามูลค่าเนี่ย 36,000 กว่าล้านบาท
เห็นไหมครับ
ในปีเดียวนะ
ในปีเดียวครับสะท้อนว่าธุรกิจนี้อยู่ดีกินดีครับผมพามาดูนี่ในธุรกิจสินเชื่อที่เขากำลังกดดันนี่ผมยังไม่เอาธุรกิจบัตรเครดิตซึ่งปัจจุบันกำลังขยายไปสู่ธุรกิจเขาเรียกว่าพิโก้ไฟแนนซ์ใช่ไหมนาโนไฟแนนซ์และคิดดอกเบี้ยเงินกู้ที่ระดับ
ใช่
28-26% ธุรกิจนี้กำไรเบ่งบานในระดับตระกูลเศรษฐีของเมืองไทยมีคนที่ทำธุรกิจสินเชื่อเงินสดสินเชื่อรายย่อยเข้าไปแทรกเป็นยาดำอยู่น่าสนใจทีเดียวตระกูลใหญ่เขาทำธุรกิจหลักมาดูครับพอถึงธุรกิจนี่เห็นไหมไอเยียผมไอเยียชูชาติเพชรอำไพอาซอผมดวงนภาเพชรอำไพ
ค่ะ ก็ ติดตระกูลเศรษฐีไทยอันดับ10ติดใน10อันดับอ่ะ
นี่เขาทำธุรกิจไฟฟ้า
คุณสมโภช
นี่เขาทำ
รีเทลสิริวัฒนภักดีก็
ในตัวหุ้นนะ
ใช่ใช่นี่ในตัวหุ้นแต่เป็นกลุ่มตระกูล
คุณดูสิครับ หุ้นในตระกูลคนเหล่านี้ยังเยอะแยะขนาดนี้มาดูในรายละเอียดของรายบุคคลอาซอผมดาวนภา
ค่ะ คุณดาวนภาในอันดับที่ 7 นะคะถือหุ้น MTC ก็คือเมืองไทยแคปิตอลเมื่อสักครู่ที่เราให้คุณผู้ชมดูคือจำนวนหุ้นเนี่ยทั้งหมด720ล้านหุ้นเงินปันผลที่รับไป30สตางค์มูลค่าทั้งหมดรวม 216 ล้านบาท
งวด6เดือนงวด9เดือนของเขา
อืม
200,000 กว่าล้าน
อืม
นี่ ปี 62มาดูไอเฮียชูชาติผม
ใช่ค่ะ คุณชูชาตินะคะถือหลายตัวแต่ว่าเราโฟกัสที่ MTC นะพี่โอนะคะหุ้นทั้งหมดเนี่ยรับปันผลไปเมื่อปี 62เนี่ยก็คือ30 ตังค์มูลค่า213 กว่าล้านบาท
เห็นไหม
อืม
ไอเฮียผมเป็นเศรษฐีหุ้น
อืม
ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ไปได้ดีมีคนอื่นอีกไหม
ค่ะ
มีศรีสวัสดิ์ไหม
จริงๆก็มีนะหลายแต่ว่าเนี่ยคือเรารวบรวมเดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเรานำเสนอเนี่ยก็คือว่าเป็นการนำเสนอบางกลุ่มแล้วก็บางส่วนเมื่อสักครู่นี้พี่โอพูดถึงเรื่องของบัตรเครดิตเนี่ยดิฉันก็ไปค้นมาให้ดูว่าปรากฏว่าเมื่อปี
ครับ
2562 เนี่ยอย่างเจ้าใหญ่เลยคือ
ครับ
KTC นะพี่โอ KTC เนี่ยเขากำไร 7 ปีต่อกันและปรากฏว่าทำนิวไฮผลประกอบการสูงสุดเมื่อปี 2562 ที่ผ่านมานั่นก็หมายความว่ากลุ่มของธุรกิจบัตรเครดิตเนี่ยก็ไปได้สวยเช่นเดียวกัน
ไปได้สวย
ทำ กำไรนิวไฮอ่ะ ในรอบ 7 ปี
เพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติรอบนี้ที่มีคำสั่งโดยตรงออกไปว่าให้มีการลดดอกเบี้ยของธุรกิจสถาบันการเงินเหล่านี้
ค่ะ
นะครับล้วนแล้วแต่มีผลกระทบ ต่อบรรดาผู้ประกอบการ ที่จะทำให้ กำไรมันลดลง ผู้ประกอบการบอกว่าปัจจุบัน
อืม
นะครับมีต้นทุนในการกู้ยืมเงินมาปล่อยกู้
ใช่
5% 4.5% แต่กฎหมายให้เขาไปปล่อยกู้ให้กับรายย่อยที่ไม่มีหลักประกันหรือมีหลักประกันแต่ต้องไปเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นรายงวด
ค่ะ ค่ะ
18% บ้าง 28% บ้าง 36% บ้าง
อืม
เห็นไหมครับแสดงว่าธุรกิจเหล่านี้ยังมีช่องว่างในการทำกำไรอยู่และในอัตราที่สูง
อืม
แต่การที่ผู้ประกอบการบอกว่าถ้าเกิดว่าให้ลดดอกเบี้ยขนาดนี้ธุรกิจเขาอยู่ไม่ได้เป็นตัวสะท้อนว่าต้นทุน ในการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน
ค่ะ
ในการปล่อยกู้คุณวิลาสินีแล้วไม่รู้ว่าคุณวิลาสินีจะผ่อนผมหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
และผมก็ต้องจ้างนายกนายขอไปตามหนี้คุณวิลาสินีเนี่ยผมมีต้นทุนสูงอยู่
อืม
แต่ต้นทุนเหล่านี้มันจะสูงเท่าไหร่ครับถ้าเขาให้กู้ที่ 18% 28%
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
จะ 10% หรือ
มันสะท้อนออกมาจากตัวกำไรที่เขาทำผลประกอบการในแต่ละปีนะพี่โอถูกไหมแสดงว่าเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขาสามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องของต้นทุนเขาได้ดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการลด
ถูก
2-4% คำถามก็คือว่าเป็นปัญหาสำหรับเขาไหม
ไม่ไอเฮียชูชาติผมบอกว่า <laughs> ผมเพิ่งได้เงินซอฟต์โลนอัตราดอกเบี้ย 0.01% ที่แบงค์รับมาแล้วปล่อยกู้ผมที่ 2% ประมาณ 5,000 กว่าล้าน
ถูกใช่ใช่
เพราะฉะนั้นผมเอา 5,000 กว่าล้านไปทำธุรกิจได้ครับแต่พอหลังจากนั้น จะให้ผมใช้ต้นทุน ที่ดอกเบี้ยสูงกว่า 2% และไปปล่อยกู้เขาในอัตราที่แบงก์ชาติกำหนดมันจะมีปัญหา
อืม แต่ทางของเมืองไทยแคปิตอลเขาบอกว่าเขาจะลดลงให้ 1% เพราะปกติทุกวันนี้เขาคิดอยู่ 20 ถึง 21 ซึ่งมันต่ำกว่าที่แบงก์ชาติกำหนดไว้อยู่แล้ว เขาบอกว่าจะลดลงมา 1% เพราะว่าสำหรับ soft loan ที่เขาได้ไปเนี่ยต้นทุนมันต่ำ
คำถามดังๆก็คือรอบนี้เมื่อแบงก์ชาติประกาศออกไป ว่าให้ลด 2-4% ในธุรกิจ Personal Loan แล้ว ธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถแล้ว อัตรานี้จะยืนยาวไปแค่ไหน สิ้นปีพอไหม
ดิฉันมีจุดยืนชัดเจน
ว่า
ดิฉันต้องการให้แบงก์ชาติเนี่ย ปรับเพดานมันลงมาต่ำกว่านี้
แล้วเขาอยู่ได้ไหมธุรกิจอยู่ได้ไหม
กำไรพอสมควรได้ไหม หรือว่าจะบอกว่าไม่สามารถอยู่ได้แล้วก็ต้องปรับขึ้นไปตามเดิมนี้เป็นคำถามใหญ่
เป็นคำถามใหญ่ครับการลดดอกเบี้ยระลอกนี้ในการออกมาตรการบอกว่าเพื่อช่วยพยุงผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจของคนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด ลงมารอบนี้ จะทำเพียงเพื่อชะลอ อัตราหนี้เสีย หรือเป็นการหยั่งเชิงสำหรับธุรกิจดูว่าถ้าลดจากเพดานเดิม
ค่ะ
ที่บอกว่าต้นทุนในการดำเนินงานของธุรกิจเหล่านี้มีสูงและลดลงมาแค่2 กับ 4% แล้วธุรกิจนี้มีกำไรหรือไม่ถ้ามีจะยืดต่อไปอีกไหม ผู้ว่าวิรไทยนำร่องใช้อีโต้ฟันธุรกิจนอนแบงค์และแบงค์ไปแล้วจะใช้อีโต้ อันทื่อๆ ไปผลักดันให้ธุรกิจเหล่านี้ลดต้นทุนดอกเบี้ยให้กับคนที่ไร้รากลงอีกได้หรือไม่หรือว่ายืนยาวกว่านี้ได้หรือไม่นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามกันเพราะต้นทุนดอกเบี้ย คือต้นทุนเงินในกระเป๋าของประชาชนครับ
ค่ะ